สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคน ครูปิยาณีนะคะ ครูจะสอนวิชาสุขศึกษาในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในภาคเรียนที่หนึ่งของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ วิชาสุขศึกษา ครูจะสอนอยู่สองเรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องสารเสพติด สารเสพติดในป .ห้า เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยประเภทของสารเสพติด ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการใช้สารเสพติด การหลีกเลี่ยงการใช้สารเสพติดนะคะ และเรื่องที่สองก็คือเรื่องอิทธิพลของสื่อที่มีผลต่อพฤติกรรมสุขภาพ นักเรียนคงงงใช่ไหมคะ ไม่ต้องงงค่ะ เรื่องนี้ก็คือสัญลักษณ์รายการโทรทัศน์นะคะ เวลานักเรียนดูโทรทัศน์มันก็จะมีรายการที่เป็นตัวตัวหนังสือขึ้นที่มีเช่นทอทหาร แล้วก็มีคำว่าทุกวัยอย่างเงี้ย รายการนี้เหมาะสำหรับทุกคนทุกวัยที่ได้ดูเหมาะสมอะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะ คือนักเรียนจะได้รู้ในชั้นป .ห้า ถ้านักเรียนอยากรู้รายละเอียดของสัญลักษณ์เหล่านี้ หรือเรื่องเหล่านี้นักเรียนดูได้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือหนังสือวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาของพวค่ะ ให้นักเรียนดูในหนังสือเล่มนี้ และนักเรียนจะรู้สัญลักษณ์ว่ามันมีความหมายอะไรนะคะ เมื่อนักเรียนรู้เสร็จแล้วสิ่งหนึ่งที่นักเรียนควรจะต้องทำนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำในที่นี้ก็คือนี่ค่ะ ใบงานทบทวนนะคะ ใบงานทบทวนความรู้ของเนื้อหาในชั้นป .สี่ นะคะ ครูอยากทราบว่าในชั้นป .สี่ นักเรียนมีความรู้เดิมอะไรบ้าง เพื่อครูจะได้มาเสริมเติมแต่งให้นักเรียนในชั้นป .ห้า นะคะ อย่าลืมนะคะนักเรียนต้องทำนะคะ ด้วยความหวังดีและที่สำคัญนะคะ กินร้อนช้อนของฉัน ขยันล้างมือ โชคดีค่ะ